การบริหารเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยห้าคนนะซึ่งกรรมการบริหารก็เช่นเดียวกับบริษัทจำกัดไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ถือหุ้นก็ได้นะครับแล้วกรรมการนะครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งจะต้องมีถิ่นอาศัยอยู่ในประเทศไทยคือต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่เขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติได้นะครับเป็นชาวต่างชาติได้เพราะฉะนั้นกรรมการอย่างน้อยห้าคนนะครับไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับต้องอาศัยอยู่ในเมืองไทยแต่ไม่ได้ระบุสัญชาติ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะครับห้างหุ้นส่วนสามแบบบริษัทจำกัดนะครับบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยเป็นองค์กร ธุรกิจนะครับเป็นองค์กรที่มุ่งแสวงหากำไรนะครับ อันนี้จะให้ดูอีกองค์กรหนึ่งนะครับเป็นองค์กรที่ไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรนะครับแต่เขามีเป้าหมายอย่างอื่น เกิดอะไรขึ้นขอโทษ นะครับ เขามีเป้าหมายอย่างอื่นในการดำเนินการนะครับส่วนใหญ่นะครับสหกรณ์เนี่ย นะครับสหกรณ์เนี่ยเขาก็จะมีเป้าหมายในการดำเนินการของแต่ละ ประเภทของสหกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับเป้าหมายของเขาก็ให้บริการในเรื่องของการออมเงินให้กู้เงินต่างๆนะครับสร้างความสะดวกสบายให้กับ ให้กับสมาชิกนะครับไม่ได้เป็นองค์กรที่มุ่งหวังกำไรนะครับสหกรณ์นะครับความหมายของสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์นะครับหมายถึงคณะบุคคลซึ่งรวมกันนะครับดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยวิธีช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันและได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์นะครับผมคงไม่ไม่ไม่คุยถึงเรื่องประวัติความเป็นมาอันยาวนานของสหกรณ์นะครับไปอ่านเอาเองแล้วกัน นะครับเราเรียนเรื่องของรูปแบบธุรกิจนะเราไม่ได้เรียนสังคมนะครับ ไปอ่านกันเอาเองว่ามันมาอะไรยังไงนะครับ เนาะสหกรณ์เป็นองค์กรไม่ได้เป็นองค์กรธุรกิจนะครับไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรนะครับไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรนะครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ อุดมการณ์ของสหกรณ์คือสองอย่างนะครับคือนะครับการช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับนั่นคืออุดมการณ์ของสหกรณ์การช่วยเหลือตัวเองการช่วยเหลือตัวเองก็คือสมาชิกของสหกรณ์ทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเรื่องของการขยันหมั่นเพียรนะครับเรื่องของการความพยายามเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตทั้งหลายนะครับอุดมการณ์อีกอันหนึ่งคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันสมาชิกเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะสหกรณ์ช่วยสมาชิกสมาชิกช่วยสหกรณ์นะครับแล้วก็ความช่วยเหลือระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์ทำให้เกิดเครือข่ายและทำให้สหกรณ์สามารถดำเนินการได้นะครับแต่หลักการของสหกรณ์นะครับที่จะทำให้สหกรณ์ดำเนินการอยู่บนพื้นฐานอันนี้แล้วประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าถ้าสหกรณ์ไหนนะครับสามารถดำเนินการได้ตามหลักการของสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์นั้นก็สามารถที่จะดำเนินการอยู่รอดได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ นะครับหลักการของสหกรณ์อันที่หนึ่งนะครับก็คือการเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นด้วยความสมัครใจ นะครับการเป็นสมาชิกเป็นด้วยความสมัครใจไม่ได้ถูกบังคับมานะครับควบคุมโดยหลักประชาธิปไตยประชาประชาธิปไตย ควบคุมโดยหลักประชาธิปไตยนะครับ one man one vote นะทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันหมดนะครับทุกคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยมีหนึ่งเสียงเท่ากันหมดนะครับการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจโดยสมาชิกเพราะว่าสมาชิกเมื่อเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยคือเป็นผู้ให้ทุนกับสหกรณ์ นะครับสามารถสมาชิกก็สามารถเอาเอาทุนมาให้สหกรณ์แล้วมาควบคุมดูแลสหกรณ์นะครับว่าสหกรณ์เนี่ยเอาเงินทุนไปใช้อะไรยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงสมาชิกเนี่ยก็มีหน้าที่เข้ามาทำธุรกิจต่างๆกับสหกรณ์มาซื้อขายกับสหกรณ์อะไรเงี้ยนะครับมาทำธุรกิจต่างๆกับสหกรณ์ สหกรณ์มีการปกครองตัวเองและเป็นอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นกับองค์กรไหนนะครับเมื่อตั้งเมื่อจดทะเบียนตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมานะครับก็ต้องมีเดี๋ยวมันก็จะมีโครงสร้างนะครับว่าจะมี มีสมาชิกมีที่ประชุมสมาชิกนะครับมีกรรมการบริหารแล้วก็มีการมีเรื่องของกรรมเรื่องของคณะดำเนินการทั้งหลายนะครับปกครองตัวเองมีความเป็นอิสระนะครับสหกรณ์มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องส่งเสริมการศึกษาและเรื่องของการฝึกอบรมให้กับสมาชิกนะครับหลักการของเขาก็คือถ้าหากว่าสมาชิกมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของสหกรณ์นะครับรวมไปถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับเมื่อสมาชิกมีประสิทธิภาพแล้วนะครับมันก็จะส่งผลตามมาที่สหกรณ์ว่าสหกรณ์ก็จะมีประสิทธิภาพตามขึ้นไปด้วยนะครับ การสร้างความร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์นะครับสหกรณ์รูปแบบต่างๆนะครับสามารถที่มีความเชื่อมโยงกันได้นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์อาจจะเอาเงินออกเงินกู้ให้กับสหกรณ์เกษตรนะครับเพื่อสหกรณ์การเกษตรจะเอาไปเอาไปให้กับสมาชิกต่างๆได้นะครับสหกรณ์การเกษตรก็อาจจะขายนะครับ สินค้าที่เขามีนะแปรรูปไม่แปรรูปก็แล้วแต่เนี่ยให้กับสหกรณ์ร้านค้าต่างๆเนี้ยนะครับมีการเชื่อมโยงกันระหว่างสหกรณ์นะแม้กระทั่งสหกรณ์ที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะก็สามารถที่จะมีการเชื่อมโยงกันได้สร้างเครือข่ายกันได้นะครับก็ตามอุดมการณ์ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ สหกรณ์ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนนะคำว่าชุมชนในที่นี้คือสถานคือมันมันไม่ได้แปลเฉพาะสถานที่นะครับคือการรวมกลุ่มของคนนะครับคือการรวมกลุ่มของคนนะครับ ก็มาช่วยพัฒนาช่วยพัฒนาคนทำให้คนเนี่ยมีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับช่วยพัฒนาชุมชนในส่วนที่บุคคลเหล่านั้นอยู่นะครับถ้าเกิดคนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับมีความสุขในการทำงานมี มี เขาเรียกว่าอะไรมีเอ่อ มีความสุขในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยสังคมมันมันก็จะดีขึ้นนะครับ โอ้ย อันนี้คือโครงสร้างของการบริหารนะครับสหกรณ์จะคล้ายๆกับบริษัทจำกัดนั่นแหละคล้ายๆกับบริษัทมหาชนใช่ไหมครับมีสมาชิกก็เหมือนผู้คล้ายๆกับผู้ถือหุ้นนะครับมีสมาชิกสมาชิกดำเนินการผ่านทางที่ประชุมใหญ่นะของของสมาชิกนะครับที่ประชุมใหญ่นะครับก็กำหนดในนโยบงนโยบายนะครับแนวความต้องการต่างๆของสมาชิกขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปให้กับคณะกรรมการ บริหารนะครับคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการดำเนินการเนี่ย นะครับแล้วคณะกรรมการดำเนินการก็จะนะครับเซตนะครับเรื่องของนโยบายแผนการดำเนินการต่างๆขึ้นมานะครับทำการคัดเลือกนะครับผู้จัดการนะครับรวมถึงทีมงานต่างๆนะให้มาทำงาน นะครับสมาชิกของสหกรณ์นะมีสิทธิ์ในเรื่องของการควบคุมสหกรณ์ผ่านทางที่ประชุมใหญ่สมาชิกนะมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับออกเสียงลงมตินะครับในประเด็นต่างๆมีสิทธิ์รับเลือกนะครับเป็นกรรมการดำเนินการนะครับสามารถเข้าชื่อกันนะครับเพื่อที่จะขอมีประชุมวิสามัญนะครับประชุมสามัญเนี่ยมันมีอยู่ละนะครับแต่ละปีนะมีหน้าที่ในการอุดหนุนทำธุรกิจกับสหกรณ์อย่างสม่ำเสมอนะอย่างที่บอกถ้าเราเป็นสมาชิกของสหกรณ์สหกรณ์ร้านค้านะครับร้านค้าก็เอาของมาขายเราก็ไปซื้อของจากร้านค้าเราเป็นสมาชิกจากสหกรณ์การเกษตรนะครับเขาอาจจะมีเอาพวกวัตถุดิบมาขายเอาปุ๋ยมาขายเอาเมล็ดพืชมาขายเอาเครื่องจักรเครื่องมือมาขายเราก็สามารถไปซื้อได้นะเมื่อเรามีผลผลิตมานะครับเราก็สามารถขายกลับเข้าไปให้กับสหกรณ์นะสหกรณ์ก็ไปดำเนินการต่อเอาไปแปรรูปแปรรูปหรือจะขายเป็นวัตถุดิบออกไปก็ได้นะครับก็นี่เป็นการอุดหนุนการทำธุรกิจนะระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์นะครับ สมาชิกก็มีหน้าที่อันหนึ่งก็คือการให้การสนับสนุนด้านการเงินกับสหกรณ์ นะครับเพราะสมาชิกเนี่ยเป็นนะครับเป็นนายทุนให้กับสหกรณ์นะเอาเงินไปให้กับสหกรณ์เพื่อสหกรณ์จะได้เอาเงินตรงส่วนนั้นเนี่ยนะครับไปใช้ในการดำเนินการของสหกรณ์นะครับ แต่ว่าเงินที่ลงไปเนี่ยมันก็ต้องมีผลตอบแทนกลับมาอยู่ละในการดำเนินการของสหกรณ์นะครับเราเอาเงินไปฝากที่สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับธนาคารนะครับก็จะมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยมาให้นะครับที่ประชุมที่ประชุมใหญ่สมาชิกนะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นตัวกำหนดความต้องการของสมาชิกนะสมาชิกเนี่ยใช้สิทธิต่างๆผ่านทางที่ประชุมใหญ่นะครับก็มีหน้าที่สมาชิกก็มีหน้าที่มาประชุมนะครับที่ประชุมใหญ่มีหน้าที่ในการคัดเลือกแต่งตั้งคณะกรรมการสหกรณ์นะครับก็แต่งตั้งมาจากสมาชิกนี่แหละนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลการบริหารงานของคณะกรรมการสหกรณ์ นะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการจัดนะครับการประชุมสามัญประจำปีปีละครั้งอย่างน้อย นะครับคณะกรรมการการดำเนินการหรือคณะกรรมการบริหารนะถูกเลือกมาจากสมาชิกจากที่ประชุมใหญ่นะครับเป็นตัวแทนในการควบคุมดูแลกิจการนะครับกำหนดนโยบายในการดำเนินการนะพิจารณาดำเนินการตามนโยบายนะครับพิจารณาดำเนินการจ้างเลิกจ้างนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทั้งหลายโดยเฉพาะผู้จัดการนะครับตรวจสอบควบคุมให้คำแนะนำช่วยเหลือนะครับแก่พนักงานปฏิบัติการทั้งหลายตั้งแต่ผู้จัดการลงไปนะครับแล้วก็ พิจารณาดำเนินงานอื่นๆที่เกี่ยวกับสมาชิกรวมถึงประสานงานนะครับระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์ระหว่างสหกรณ์กับกับสหกรณ์อื่นๆนะครับ ส่วนฝ่ายบริหารจัดการพวกผู้จัดการนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับก็จะต้องดำเนินการตามนโยบายและแผนงานที่กำหนดมานะครับจากคณะกรรมการ ดำเนินการนะครับผู้จัดการก็มีมีหน้าที่หาคนมาทำงานนะหาพนักงานปฏิบัติงานนะครับมีหน้าที่ในการฝึกอบรมให้แก่พนักงานนะครับรวมถึงต้องรวบรวมรายงานต่างๆนะครับรวมถึง สามารถที่มีข้อเสนอแนะได้นะครับนำเสนอให้กับคณะกรรมการดำเนินการนะครับแล้วก็จัดทำรายงานสรุปประจำปีเข้าที่ประชุมใหญ่นะอันนี้ไม่เอา ต่อมาสุดท้ายนะครับ ประเภทของสหกรณ์นะครับประเภทของสหกรณ์มีหลายประเภทจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับอันนี้คือกว้างๆนะอย่างเช่นสหกรณ์การเกษตรนะเมื่อกี้พูดถึงสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์การเกษตรก็คือเป็นการรวมตัวกันของเกษตรกรนะรวมตัวกันขึ้นมาวัตถุประสงค์อาจจะมีหลายในการดำเนินงานอาจจะมีหลายอย่างนะครับตั้งแต่การให้เงินให้กู้เงินนะครับให้สมาชิกกู้เงินเพื่อไปทำการเกษตรนะครับเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการ รับซื้อนะผลิตผลของสมาชิกนะเอาไปขายต่อหรือเอามาแปรรูปต่างๆนะเพื่อ เอาไปขายเพื่อให้สร้าง รายได้ให้กับให้กับสหกรณ์นะครับสหกรณ์ประมงก็เช่นเดียวกับสหกรณ์การเกษตรนะครับหน้าที่ก็เหมือนกันนะครับรูปแบบการทำงานก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวประมงแค่นั้นเองนะครับสหกรณ์นิคมนะครับเป็นสหกรณ์การเกษตรรูปแบบหนึ่งนะครับดำเนินการเหมือนกับสหกรณ์การเกษตรนะครับเพียงแต่ว่าเขามีหน้าที่อย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นก็คือในเรื่องของการจัดสรรที่ดินทำกินนะครับในการในการเตรียมนะครับความสะดวกต่างๆนะครับมีการเตรียมการสร้างปัจจัยพื้นฐานนะครับการเตรียม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในที่ทำกินที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าสหกรณ์การเกษตรนะครับสหกรณ์ร้านค้านะครับวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ร้านค้าก็คือดำเนินการจัดหานะครับสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะเพื่อเอามาขายให้สมาชิกหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับ สหกรณ์บริการนะสหกรณ์สหกรณ์ร้านค้าเราก็เห็นทั่วไปในมช.ก็มีเห็นไหมครับสหกรณ์มช.สหกรณ์เป็นสหกรณ์ร้านค้าด้วยนะครับสหกรณ์มช.ก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์ก็มีนะครับสหกรณ์บริการนะครับสหกรณ์บริการก็จะเป็นคนที่มีอาชีพเหมือนกันเนี่ยนะครับมารวมตัวกันเพื่อดำเนินกิจกรรมนะครับที่จะตอบสนองความต้องการของพวกเขาดำเนินกิจกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาอย่างเช่นสหกรณ์แท็กซี่นะสหกรณ์รถแดงสหกรณ์รถเมล์นะครับสหกรณ์ทำร่มทอผ้าอะไรก็ว่ากันไปเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่าการรวมกลุ่มนะของอาชีพต่างๆนะครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของกลุ่มของเขานะครับสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสถาบันการเงินอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับแบงก์เหมือนกับธนาคารนะธนาคารก็เป็นสถาบันการเงินอย่างหนึ่งนะครับอ่า ก็คือรับฝากเงินนะครับให้กู้เงินนะพูดง่ายนะครับรับฝากเงินให้กู้เงินนะฝากเงินก็มีดอกเบี้ยให้นะครับให้กู้เงินก็เก็บดอกเบี้ยมาพวกนี้นะครับทำประกันอะไรต่างๆทำประกันทางการเงินต่างๆพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะออกธุรกรรมทางการเงินทำธุรก กับทางการเงินได้นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์แตกต่างจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนนิดเดียวคือสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มคนอาชีพเดียวกัน นะครับที่เราเคยอาจจะเคยได้ยินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการมชอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบที่เป็นอาชีพเดียวกันนะครับแต่ว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยนะครับจะมีการรวมกลุ่มของคนหลากหลายอาชีพนะครับของคนหลากหลายอาชีพมา การจัดตั้งสหกรณ์นะครับการจัดตั้งสหกรณ์มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องไปแสดงต่อนายทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อสหกรณ์นะครับสหกรณ์ชื่ออะไรลงท้ายด้วยจำกัดนะครับจะจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทไหนนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งของสหกรณ์คืออะไรนะครับมีสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับมีข้อกำหนดเกี่ยวกับทุนต่างๆนะเรื่องหุ้นนะครับเรื่องหุ้นเรื่องมูลค่าหุ้นการชำระการขายการโอนหุ้นทั้งหลายนะการจ่ายเงินคืนให้กับสมาชิกต่างๆนะครับมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินการนะครับทางด้านการบัญชีทางด้านการเงินกำหนดคุณสมบัติของสมาชิกนะครับวิธีการรับสมาชิกการขาดจากสมาชิกนะครับรวมไปถึงสิทธิหน้าที่ต่างๆของสมาชิก นะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับการประชุมใหญ่นะครับการประชุมใหญ่จะมีสาระการประชุมอะไรบ้างนะที่ต้องที่ต้องทำนะครับ วันการกำหนดวันต่างๆนะครับ การเลือกตั้งนะครับการดำรงตำแหน่งนะครับการพ้นจากตำแหน่งการประชุมนะครับของคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์มีหลักการยังไงนะครับจะเลือกตั้งกันยังไงจะดำรงตำแหน่งยังไงนะครับมีอำนาจหน้าที่ยังไงนะครับจะพ้นจากตำแหน่งได้อย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งการแต่งตั้งนะครับการดำรงตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้จัดการ สำหรับการเลิกสหกรณ์นะครับการเลิกสหกรณ์เนี่ยสามารถที่จะเลิกได้ถ้าหากว่ามีเหตุตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับนะตั้งแต่ที่ไปจดทะเบียนนะครับหรือว่าสหกรณ์เนี่ยมีสมาชิกเหลือเหลือน้อยกว่าสิบคนนะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์เนี่ยต้องมีสมาชิกอย่างน้อยสิบคนนะครับต้องมีสมาชิกอย่างน้อยสิบคนที่ประชุมใหญ่มีมติให้เลิกนะครับถ้าหากว่าประชุมสามัญมาแล้วเนี่ยที่ประชุมใหญ่มีมติให้เลิกก็เลิกกันไปนะครับสหกรณ์ดำเนินการไปแล้วล้มละลายอันนี้ก็ต้องเลิกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าธุรกิจรูปแบบไหนล้มละลายก็ต้องเลิกนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือนายทะเบียนสหกรณ์เนี่ยสามารถสั่งให้เลิกได้นะครับนายทะเบียนสหกรณ์เนี่ยสามารถสั่งให้เลิกได้อาจจะเกิดในกรณีที่การจดทะเบียนเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับอะไรพวกนี้นะครับสามารถที่เกิดขึ้นได้นะครับและเมื่อเลิกกิจการแล้วก็ต้องทำการชำระบัญชีนะครับซึ่งสหกรณ์เนี่ยต้องทำการชำระบัญชีให้เสร็จภายในสามสิบวันนับจากวันที่เลิกกิจการสหกรณ์นะครับ น่าเบื่อเนาะบทนี้ไม่มีอะไรหวือหวาเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ศัพท์อะไรเพี้ยนๆประหลาดๆผมยังไม่ค่อยชอบเลยบทนี้ มีแต่อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรเราเรียนรู้ไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สมมุติบทเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่ามันมีกฎระเบียบทางด้านกฎหมายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับมันมีเยอะมาก ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราทำเองได้หรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้นะครับในการจัดตั้งบริษัทจัดตั้งบริษัทจำกัดหรือแม้กระทั่งห้างหุ้นส่วนนะครับ มันก็มีทริคอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราทำเองไม่ได้เนี่ยเราต้องหาตัวช่วย นะครับแต่เราควรที่จะเข้าใจหลักการพื้นฐานนะว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะตัวช่วยของเราคืออะไรที่จะช่วยเราจัดตั้งองค์กรชุมชนได้นะครับพวกสำนักงานทนายความสำนักงานบัญชีพวกนี้เขาจะรู้นะครับว่าเราจะจดทะเบียนจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำเองไม่ได้สามารถหาตัวช่วยได้แต่เราควรจะรู้พื้นฐานไว้นะครับอาทิตย์หน้าเราเรียนบทต่อไปนะครับบทเรื่องของการจัดการเนาะ โอเคครับ